สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นดวงความรักของคนเกิดวันพุธนะคะ เป็นคำ guideline นะคะ อย่านำไปตัดสินใดๆนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คนวันพุธสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะเจออะไรบ้างนะคะ อืม คุณอาจจะเจอหรือกำลังจะเจอในเรื่องรักสามเศร้าเราสามสี่คนเจอคนที่มันมันหลอกให้คุณเศร้าเสียใจ มีเรื่องที่ไม่สบายใจ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย คุณก็เป็นคนที่เป็นพลังงานของสาวโสดสาวม่ายนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง The Empress เป็นคนที่มีความเป็นแม่ มีความเป็นผู้ให้ อืม เป็น เป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมีทอง อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม เต็มไปด้วยความรักความปรารถนาดีให้กับผู้อื่นนะคะ เห็นไหมคะ คุณมีเกณฑ์นะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนใจบุญคนนี้ จะมีใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือไม่ก็เป็นสายเปย์ก็ได้เนาะ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ หรือไม่ถ้าคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำบุญให้ทำบุญเกี่ยวกับการให้ทานคนขอทานนะคะ แบ่งปันเงินที่ได้มาหยิบยื่นให้กับเขาเป็นการช่วยเหลือเขาให้ด้วย ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ให้เขาอะค่ะ แบ่งปันให้เขาเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปนะคะ อืม เหมือนคุณกำลังพยายามตั้งหน้าตั้งตาทำงานหรือว่าทำในสิ่งที่คุณรักนะ อืม คุณเป็นคนเก่งนะ ขยัน อดทน แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจมากด้วยเวลาที่คุณได้ทำอะไรแล้วนะคะ จบสิ้นความเจ็บปวดคุณอาจจะเคยผ่านสถานการณ์ ถูกหลอกถูกโกงถูกแทงข้างหลังก็ได้นะ เนี่ย โดน โดนกระทำมาเยอะ สิบดาบคือเจอจนไม่มีที่จะเจอละ เออ เสียบจนไม่มีที่เจ็บจนไม่มีที่จะเจ็บแล้วอะ เออ คุณเจออะไรมามากมายเลย หรือไม่ก็เป็น เป็นช่วงที่กำลังฟื้นฟูเยียวยาจิตใจร่างกายของคุณเนาะ หรือไม่ก็เจ็บป่วยไม่สบายกำลังจะฟื้น ฟื้นฟูร่างกายของคุณเนาะ <coughs> หลังจากนี้คุณจะมีไฟในการทำงานมากขึ้นนะคะ อืม มีเกณฑ์การได้เดินทางไปทำงาน เป็นคนที่สู้ลุย มี take action นะคะ เห็นไหมคะ เป็นคนที่รักอิสระใช่ไหม คุณเป็นคนที่รักอิสระใช่ไหม คนวันพุธ เออ ชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปกับสัตว์เลี้ยงก็ได้เนาะ ชอบไปเรื่อยๆอะค่ะ เออ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ อิสระที่แท้ทรู คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าคะ อืม คุณจะหลุดพ้นนะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ คุณจะเป็นอิสระ คุณจะหลุดพ้น เจอรักสามเศร้า หรือว่าถูกหลอกถูกโกง ถูกแทงข้างหลังอะไรใดๆอ่ะ คุณจะเป็นอิสระทุกในทุกๆเรื่องแล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้ได้ไปพูดไปคุยในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปร่วมหุ้นลงทุนไปเจรจาต่อรอง คุยเกี่ยวกับการเงินนะ มันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ถ้าช่วงนี้คุณน่ะ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองวาจาเป็นทรัพย์เลยนะคะ คนวันพุธ อืม ถึงเวลาแล้วค่ะ โชคชะตา ฟ้าเปิดดวงเปลี่ยนละ ถึงเวลาคุณจะได้รับผลกรรมดีละ หรือ หรือไม่นะ ถ้าหากว่าคุณมี มีเขาไพ่ใบนี้คือการเป่าประกาศ ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรจำเป็นที่จะต้องพูด ให้พูดมันออกมาเลยค่ะ ให้เด็ดขาดชัดเจนเลยค่ะ เป่าประกาศพูดออกมาให้คนได้รับรู้เลยค่ะ ว่าอะไรยังไงเป็นแบบไหน พูดออกมาให้ ให้มันชัดเจนไปเลย มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะ อืม มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หนึ่งไม้เท้าก็คือการเริ่มต้นงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเนาะ เด่นๆเลยนะ ก็คือธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ เนี่ย เด่นมาก แล้วยังไงต่อคะ คุณจะเจออะไรบ้าง อืม คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง หรือไม่คุณจะเจอผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เข้ามาคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ เนี่ย คนที่มียศมีตำแหน่งหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ มีความที่แบบว่า ผู้คนยำเกรง มาดขรึม ไม่พูดเท่าไหร่ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ เป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ คนคนนี้ อืม ปัญหาทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี บางพลังงานมีเกณฑ์ได้เดินทางนะ คนวันพุธ ถึงเดินทางก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง งานของคุณจะเป็นที่โดดเด่น เห็นไหม เดอะสตาร์ ขอปิด ปิดก่อนนะคะ งานของคุณจะเป็นที่โดดเด่น เป็นที่รู้จักแม้แต่ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่โดดเด่น เป็นดาวเลยล่ะค่ะ ถ้าหากว่าทำอะไรอ่ะ คุณจะประสบผลสำเร็จ แล้วก็คุณอ่ะจะเป็นคนที่ เอ่อ มีคนติดตามเยอะ เพราะคุณอ่ะ บาง บาง บางพลังงานนะ หน้าตาดีหุ่นดีผิวพรรณดีมีเซ็กแอปเพียวสูง ใครเห็นก็หลง หลงในรูปลักษณ์หน้าตาคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ดึงดูดมากเลยอะค่ะ หน้าตาดีแน่นอนเลยคนวันพุธเนี่ย ทำอะไรก็เป็นดาวดวงเด่นนะ เป็นที่รู้จัก แม้แต่ผลงานของคุณจะเป็นดาวดวงเด่น ระวังมีเกณฑ์ทะเลาะขัดแย้งนะคะ เนี่ย ทะเลาะกับเพื่อนกับกลุ่มกับทีมของคุณน่ะ จะทะเลาะกัน ให้ระวังคำพูดคำจาของคุณนะคะ อืม อืม ระวังนะ ถึงกับต้องเดินหันหลังให้กันเลยนะคะเนี่ย ถ้าคุณไม่ระมัดระวังมีเกณฑ์ต้องเดินหันหลัง อาจจะมีปัญหาในเรื่องการ การเงินการลงทุน ระวังในเรื่องของการหนี้สินล้มละลายนะคะ ระวังตรงนี้ด้วย เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือระวังห้าเหรียญก็คือขาดแคลน การเงินขาดแคลน ล้มละลาย ในเรื่องของหนี้สินรุมเร้าอะไรประมาณนี้ <coughs> คุณจะมีโอกาสได้มีโชคลาภนะ จากเด็กเด็กอายุน้อยกว่าเนี่ย คนคนนี้ หรือไม่คนคนนี้ที่มีอายุน้อยกว่านี่เขาจะเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ คุณ อาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากขึ้น เก่งเฉลียวฉลาดดูดีมีเสน่ห์ รู้จัก วิธีการรับมือ ในการทำงานนะคะ เป็นคนมีไฟด้วย เป็นครูครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะไพ่ใบนี้ งานของคุณจะทำเงินให้คุณค่ะ คุณจะมีเงินมีทอง เยอะแยะมากมาย อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ มีเงินมีทอง มีทรัพย์สิน เจอคู่ เจอคนรัก อืม แต่ก็ให้ระวังด้วยนะ เลเวอร์ขอปิดก่อน เจอ เจอคนรัก เข้ามา รักครั้งนี้ก็อ่า มันไม่ได้มีแค่คนเดียวดีมาเพื่อเพื่อลุ่มหลงในรูปลักษณ์ภายนอก เพราะคุณเป็นคนที่ความที่ว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์เนาะ เป็นดาวอ่ะ เป็นที่รู้จักคนคน คนภายนอกเขาเห็นใครเขาปรารถนาในตัวคุณอยากจะได้คุณเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากจะได้แบบสิบแปดบวกหวังหวังแค่เรื่องกายภาพแค่นั้นนะคะ คุณดูดีๆนะ อืม ระวังด้วยนะคะ เออชีวิตคุณจะมีความสุขหลังจากนี้ จะพบแสงสว่างเจอทางออกสุขสมหวังจะเป็นของคุณค่ะ อืม สุขสมหวังจะเป็นของคุณเนาะ อืม คุณอาจจะเจอรักที่ดีๆก็ได้ ให้เลือกให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ คุณจะมีแสงสว่างมีออร่า อืม มีไฟในตัว มีความสุขสนุกสนานร่าเริง มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวดึงมันออกมานะ รอคอยการติดต่อสื่อสารจากทางไกลหรือเปล่าคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าทำสื่อออนไลน์ก็จะดีจะปังนะ อืม จะมีการได้เดินทาง ย้ายบ้านย้ายงาน มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ มันจะดีขึ้นจะมั่นคงขึ้นเห็นไหม คุณเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์อยู่เอาอยู่นะคะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นคุณเอาอยู่ เพราะความเก่งความแกร่งของคุณนั่นเองนะ จะมีหนุ่มน้อยเข้ามามอบรักให้กับคุณคนนี้แหละค่ะ นี่อัศวินถือ เอ่อไนท์ถือไออัศวินถือเหรียญ ก็คือเป็นชาวธาตุดินนะ เขาจะเข้ามามอบรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณเลเวอร์เห็นไหมคะ คนคนนี้นะคบได้ช้าแต่มั่นคงนะ ให้คุณเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองด้วย แล้วเขาคนนี้เขาเขาจะเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะคะ ไม่ได้อ้อมค้อมนะ คนนี้แหละที่จะเป็นคู่ของคุณ ใครที่เขาเป็นคนพูดตรงๆขวานผ่าซากนะ อืม ก็คนนั้นล่ะค่ะที่จะเข้ามา คุณก็จะอยู่แบบ เศรษฐีนี เห็นไหมคะ รวย คุณจะหันกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองมากขึ้น อยู่กับรัก อยู่กับนก อยู่กับธรรมชาติ เป็นพลังงานของผู้หญิงที่สวย เพียบพร้อม มีเงินมีทองนะ คุณเป็นคนที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ไม่แน่คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้ทำงานใหม่ๆด้วยนะ เนี่ย มีเกณฑ์เดินทางแน่นอน Chariot ไม่คนทางไกลเดินทางมาหาคุณ ก็คุณเดินทางไป มีเกณฑ์เดินทางไกลนะ มีสองพลังงาน คนทางไกลมีเกณฑ์เดินทางมาหาคุณ หรือไม่คุณก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ให้ระมัดระวังในเรื่องของการ ขับรถ อารมณ์ balance อารมณ์ความรู้สึกดีๆ อย่า อย่า อย่าหงุดหงิดง่ายนะ ช่วงนี้ ให้ดูดีๆนะคะ ทำบุญให้กับคนขอทานคนยากไร้ แล้วก็ทำบุญให้กับแม่ย่านางรถด้วยนะคะ รถคุณอาจอาจจะให้โชคนะ พลังงานของความดื้อรั้นเอาแต่ใจเห็นไหมคะ เนี่ยขับรถเนี่ยให้ระวังในการเอาแต่ใจดื้อรั้นไม่ฟังใครนะ อืม ซอฟๆลงบ้างก็ได้นะคะ คนวันพุธ อืม คุณจะมีความสุขรักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะอยู่คนเดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ เป็นพลังไพ่ไพ่ไพ่ใบนี้ก็คือ อืม กลับมารักตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก คุณมีเงินมีทอง มีความสุขอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมแล้ว อยากกินคุณก็ได้กิน อยากเที่ยวคุณก็ได้เที่ยว อยากไปไหนคุณก็ได้ไป คุณ คุณชิลๆอ่ะ คุณหันกลับมารักตัวเองนะ คุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักแล้ว นี่คือพลังงานของคนชาววันพุธนะคะ ก็คือคุณอาจจะเจอสถานการณ์สรุปนะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามสี่คน ถูกหลอกถูกโกง ถูกแทงข้างหลัง ถูกทรยศคดโกง ถูกคนทำให้เจ็บช้ำน้ำใจไม่สบายใจเนาะ เอ่อ มีเกณฑ์ได้ คุณจะหลุดพ้นนะ คุณจะเป็นอิสระ The Fool แล้วก็คุณมีเกณฑ์ได้ไปร่วมหุ้นลงทุน หรือว่าไปพูดไปจา เจรจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดวงชะตาฟ้าเปิดค่ะ ถึงเวลาของคุณแล้ว อืม คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ทุกอย่าง ทุกอย่างปัญหากำลังจะคลี่คลาย เป็นดาวดวงเด่น เอ่อ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่โดดเด่นเนาะ เป็นที่รู้จักของผู้คน ทำอะไรก็จะเฮงจะปังจะดัง เอ่อ จะรวยเนาะ ระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะ มีเกณฑ์นะ ให้ระวังให้ดี ระวังการเงินคุณจะขัดสน หรือไม่ก็ล้มลง ล้มละลายนะคะ มีเกณฑ์คนหนุ่มๆเข้ามาหา เด็กคนที่มีอายุน้อยกว่าจะเข้ามาหยิบยื่นความรักดีๆ ให้คุณงานของคุณจะทำเงินให้คุณ จะเจอคนรักเข้ามานะ คุณจะพบทางออกจะเจอแสงสว่างนะ ปัญหาทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายให้เด็ดขาดชัดเจนกับตัวเอง ทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ที่ดี มีเกณฑ์ได้โยกย้ายงานย้ายบ้านย้าย เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลนะ ไม่งั้นก็คนทางไกลจะมาหา ให้ ให้ระวังความดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองนะคะ หันกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองค่ะ มีการได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนวันพุธค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ